สวัสดีค่ะ กลับมาอีกแล้ว แต่คลิปนี้ EP นี้ถ้าใครอยากดูรีวิวรถอุขอแสดงความเสียใจด้วยนะ อูไม่ได้มารีวิวรถค่ะ แต่อูจะมี เกล็ดเล็กๆ น้อยๆ มาบอก คุณผู้ชมคะ อูนะ ขับรถคันแรกเนี่ยตอนอายุ 18 เชื่อไหมว่าอู ไม่รู้ว่ารถมียางอะไหล่ แล้วอู ไปยางแบนบนทางด่วนน่ะ มันเกิดอะไรขึ้นว่าชีวิตทำไมถึงแบบ ทำไมโชคร้ายขนาดนี้ไปยางบนทางด่วน ทีนี้เอายังไงล่ะ ขับรถเข้าข้างทาง โทรหาเจ้าหน้าที่ค่ะ 1543 นะคะจำไว้เลยถ้ามีเหตุอะไรเกิดขึ้นบนทางด่วนนะ โทรหาเจ้าหน้าที่ที่เบอร์ 1543 นะคะ เจ้าหน้าที่ก็ดูกล้องวงจรปิดเลยค่ะ บนทางด่วน หลังจากนั้นเขาก็ขับมาหาอุเร็วมากเลยนะคะ ลูกค้า หลังจากที่มาถึงเจ้าหน้าที่ถามว่า ที่รถมียางอะไหล่ไหมครับ สิ่งที่อุคิดคือ ตายแล้ว รถไม่มียางอะไหล่แน่เลย อุขับรถมาจะปีหนึ่งแล้วตอนนั้น แต่อุไม่เคยเห็นยางอะไหล่เลยว่าอยู่ตรงไหนของรถ พอเจ้าหน้าที่ถามอุเลยบอกว่า ไม่น่าจะมีนะคะ หนูไม่เคยเห็นเลยว่ามันอยู่ตรงไหน <laughs> แต่เจ้าหน้าที่เขาไม่เชื่อหรอกค่ะ ตอนนั้นก็ดูเด็กดอยหอยสังมากเลยนะทำไมรถจะไม่มียางอะไหล่อุดูทั้งคันแล้วอ่ะคุณลูกค้าขับรถมาปีหนึ่งข้างนอกข้างใน ท้ายรถอุก็ใส่ของ ใต้รถอุก็ก้มลงไปดู ถังน้ำมันอุก็เห็นหมด แล้วยางอะไหล่มันจะอยู่ตรงไหน ต้องมีคนไม่รู้เหมือนอุไหม แต่ส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้คนอาจจะรู้กันแล้วนะคะ แต่สำหรับใครที่ไม่รู้ว่ายางอะไหล่ของรถยนต์รถเก๋งเนี่ยเขาเก็บไว้ตรงไหน เดี๋ยวอูจะพาไปดูค่ะ คุณผู้ชมคะ ถ้าคลิปเราตัดต่อไม่เนียนติชมกันได้นะ แต่กำลังพยายามปรับปรุงอยู่ เพราะว่ายังเป็น EP ใหม่ๆอยู่ ดูสิคะ เรียบเนียนขนาดนี้ แล้วยางอะไหล่ไปอยู่ตรงไหน นี่ค่ะ ยางอะไหล่จะอยู่ตรงนี้ค่ะ อยู่ใต้พรม ใต้แผ่นไม้อันนี้นี่เอง เราเปิดขึ้นมา เห็นไหม พอเปิดพรมขึ้นมามีแผ่นไม้ด้วยแหละ เปิดขึ้นมาอีกชั้นหนึ่ง ยางอะไหล่อยู่นี่ค่ะ คุณลูกค้า อูว่าสาวๆหลายๆคนอะต้องไม่รู้แน่เลยว่ายางอะไหล่อยู่ที่ไหน อันนี้ยางใหม่มากเลยนะ คือสียางยังเต็มอยู่เลยแสดงว่าไม่เคยเปิดใช้มาก่อน นอกจากจะมียางอะไหล่อยู่ที่ท้ายรถแบบนี้แล้วนะคะ ก็จะมีถุงอุปกรณ์ เอาไว้สำหรับเปลี่ยนยางในกรณีที่เกิดยางแบน แต่อูว่าสาวๆหลายๆคนก็คงจะยังเปลี่ยนไม่ได้นะคะ เผื่อจะให้ ถ้าเขาถามเนาะ เผื่ออย่างของอูอย่างเงี้ย ไปแบนบนทางด่วน เจ้าหน้าที่ถามยางอะไหล่มีไหมครับ เราก็มีให้ทั้งยางอะไหล่แล้วก็มีให้ทั้ง เครื่องมืออุปกรณ์ด้วย แล้วก็หลายๆคนนะคะ บางทีเวลาขับรถไปแล้วแบบ เอ๊ะ ทำไมรถเสียงดัง แก๊ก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  หาทั้งคันเลยค่ะว่าเสียงดังมาจากตรงไหน อูก็อยากจะให้มาเช็คตรงที่ใส่ยางอะไหล่นะคะ ลูกค้าว่ามันเรียบร้อยดีไหม เพราะมีบางครั้งเนี่ยตรงเนี้ยเขาจะมีตัวล็อกยางไว้ไม่ให้ยางมันกลิ้งใช่ไหม ผลปรากฏล็อกไม่แน่น เสียงก็ดังแกะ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 ตลอดเลย หรือถุงอุปกรณ์เครื่องมือเนี่ยค่ะ มันจะมีประแจมีอะไรอยู่เงี้ย ถ้าเกิดวางไม่ดีมันไปกระทบกันกับตัวรถ มันก็จะเกิดเสียงได้เวลาที่เราขับรถทำให้เราไม่สบายใจ ถ้าเกิดมีเสียงแกรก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 หาดูในรถหมดแล้วทุกอย่างเรียบร้อย ลองมาเช็คตัวนี้ดูนะคะ ว่ามันวางสนิทวางเรียบร้อยดีไหม เสียงที่มันดังเนี่ยอาจจะเกิดจากตรงนี้ก็ได้ อูก็ไม่แน่ใจว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไหมนะ แต่ส่วนตัวอูอะเคยเจอประสบการณ์นี้มาแล้ว เลยคิดว่าน่าจะต้องมีหลาย ๆ คนเคยเจอมาบ้าง ยังไงถ้าอยากรู้ข้อมูลตรงไหน หรือว่ามีข้อสงสัยอะไรที่เกี่ยวกับรถ สอบถามเข้ามาใต้คลิปได้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะทำคลิปที่เป็นประโยชน์เล็ก ๆ น้อย ๆ อย่างนี้ให้คุณผู้ชมได้ดูในคลิปถัดไป วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ